แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แน่นะอะไรโทษอ่ะร้องไงนะแม่เอ๋ย คุณคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสมทุจ้า โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน แต่เล็กยังโตโอ้แม่ถนอม ที่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ <laughs> นี่นะ ไม่ใช่ใครนะเพราะคุณแม่เอ๋ย ควร คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้โยโยจะมีอะไรเหมาะสมเย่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 โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เออร้องไม่เป็น <laughs>